ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันว่ามีคิวงานที่ไหนบ้าง <laughs> สวยมากเลยไม่ต้องศัลยกรรมอะไรทั้งสิ้นค่ะ ไม่ต้องพึ่งหมอค่ะ พึ่งหมอฟิลเตอร์คนเดียวก็พอค่ะ ปากสวยมากเนาะ ไม่ต้องขึ้นหมอศัลยกรรมค่ะ ไม่ต้องพึ่งโรงพยาบาลยองหอกยังฮีโรงพยาบาลไหนก็ไม่ต้องพึ่งค่ะ ใช้ฟิลเตอร์อันเดียวค่ะ ซื้อโทรศัพท์แล้วก็ใช้ฟิลเตอร์จบค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยอยากหัว สวัสดีค่ะ น้องแต้มสีค่ะ จะไปสังกัดวงไหนคะ แต้มสีจะไปเสียงอีสานเหรอ ได้ยินข่าวว่าพระเอกแต้มสีที่ลงจากประถมบันเทิงศิลป์ก็มีหลายวงติดต่อมาเนาะ หนึ่งในนั้นมีเสียงอีสานไหมเนาะ สวัสดีค่ะ น้องหันค่ะ มือนี่ผู้งามเทวสันวาสวัสดีค่ะ นึกว่าเอลซ่าค่ะ สวัสดีค่ะ ความฟิลเตอร์นะยายสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตคิวงานเนาะอัปเดตคิวงาน วันนี้ปังไหมคะ อัปเดตคิวงานเนาะขออนุญาตเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะ วันนี้ออกเป็นแนวแบบว่าเกาหลีด้วยเป็นเกาหลีปะสูนี่เกาหลีหรือญี่ปุ่นหรือเจกคะท้าเกมแดงว่าสิไปงานงิ้วเถอะสูสิมาป้าได้อหย่างคะบ่คือกันเลยเขาทุบหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้หมอผีค่ะ เนาะใช้หมอผีทุบให้ค่ะ วันนี้เจอกันนะคะประสันวา สวยไหมสวยค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอใช้ลุคนี้ก็แล้วกันในการอัดคลิปลง YouTube เนาะจะมีคนตื่นหรือเปล่า <laughs> สิมีคนตกใจบ่เอาคลิปนี้ลง YouTube สิมีคนตกใจบ่มูเจ้าว่ามูเจ้าว่ามูเจ้าว่าสิมีอัน <laughs> จะมีคนตกใจบ่เอาคลิปนี้ลง YouTube แหมโอ้ยตายตายตายอ่ะอันดับแรกมาอัปเดตคิวงานก่อนวันนี้เสียงอีสานอยู่ที่ไหนเอ่ยเริ่มต้นจากเสียงอีสานขอดูในเพจก่อนขอดูในเพจก่อนนะว่ามีหมอลำที่ไหนบ้าง มีหมอลำที่ไหนบ้างเนาะวันที่19วันนี้19เมษายนมีคิวงานที่ไหนบ้าง19มีไหม19ปฐมบันเทิงศิลป์เอ้าปฐมบันเทิงศิลป์10อ๋อพฤษภาตัวนี้คนละเดือนเนาะ18 เมษาเลื่อนอ่ะเลื่อนมีเสียงอีสานเด้อเสียงอีสานอยู่ไสเนาะผู้ใดมีคิวงานโพสต์ไปให้แน่ค่ะใครมีคิวงานคอมเมนต์มาให้หน่อยค่ะขอดูแต่ละเพจก่อนว่าเป็นยังไงบ้างขอดูเริ่มแรกจากเสียงอีสานก่อนอ่ะเสียงอีสานวันนี้ที่ไหนเอ่ยขอดูเสียงอีสานก่อนเสียงอีสานอ่ะวันนี้เสียงอีสานแสดงที่ บ้านไผ่ บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องมื้อนี้ เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรหมอลำก้าวล้ำตลอดกาลเปิดทำการแสดงอยู่ที่บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ หมอลำคณะไหนอีกดูหมอลำใจเกินร้อยดูซิหมอลำใจเกินร้อยวันนี้ที่ไหน17ไม่มี19ไม่มีเนาะ19ไม่มีใจเกินร้อยไม่มี19ต่อไป ปฐมมีไหมเอ่ยศิลปินผู้ไทยวันนี้ก็ไม่มีสาวน้อยมีคิวงานไหมวันนี้ดูซิ สาวน้อยมีคิวงานไหมเอ่ยวันนี้อ๋อไม่มีค่ะมี20เนาะสาวน้อยก็ไม่มี ดูต่อไปขวัญใจแฟนๆวันนี้มีงานไหมเอ่ยขอดูก่อน ไม่มีค่ะ ขวัญใจแฟนๆก็ไม่มีรัตนศิลป์ปิดฤดูกาลไปแล้ว มันมีแต่เสียงอีสานบ่สู ประถมมีไหมเอ่ยคำผุนมีไหมดูคำผุนก่อน คำผุนก็ไม่มีคิวงานเลย เอาเบิ่งประถมมันนี่ประถมมีไหมเอ่ย สงสัยมีเฉพาะเสียงอีสานดูสิ ประถมมีที่ไหนประถมก็ไม่มีค่ะประถมไม่มี ต่อไป ระเบียบมีระเบียบมีไหมเอ่ย ระเบียบก็ไม่มีค่ะโอ้ยตายตายหมอลำบ่มีงานตอนนี้ตูนเท เพชรลำเพลินมีไหม เพชรลำเพลิน เพชรลำเพลินมีไหมเอ่ย เพชรลำเพลินวันนี้มีไหมเอ่ยวันที่10ไม่มีเลยเพชรลำเพลินก็ไม่มี13 เมษา 65หมอลำเพชรลำเพลินกรุณาเปลี่ยนหน้าปกด้วยนะคะตั้งแต่วันที่13ค่ะ แอดมินยังไม่เปลี่ยนปกเลยมันล้าสมัยแล้วค่ะวันนี้ผ่านมาหลายวันแล้วเนาะเพชรลำเพลินยังไม่เปลี่ยนปกเพจเลยให้เปลี่ยนอัปเดตจิ้มอัปเดตเปลี่ยนเน่เนาะ เพื่ออย่าง เอาคืนนี้มาสั่นว่าเอ้าเพชรลำเพลินวันที่19อยู่ที่ เพชรลำเพลินอยู่ที่บ้านโนนสาดตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์หมอลำเพชรลำเพลินหมอลำเพลินนะพี่น้องเนาะ อยู่ที่บ้านโนนสาดตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์สงสัยแอดมินเพชรลำเพลินเพิ่นบ่ได้เพิ่นค้ายากอยู่มื้อนี้เพิ่นเลยบ่ได้เปลี่ยนปกเนาะวันนี้มีเพชรลำเพลินนะพี่น้องเด้อ อยู่วัดสว่างอารี บ้านโนนสาดตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนเสียงอีสานอยู่ที่บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัด ศรีสะเกษอ่ะนี่พี่น้องคิวงานการแสดงส่วนคณะอื่นๆถ้ามีก็คอมเมนต์มาใต้ไลฟ์ใต้คลิปได้เลยเนาะมาเยหันส่วนหมอลำวงใหญ่ๆไม่มีงานเลย โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้วไม่มีงานเลย ปฐมกับบมีคำผุนกับบมีรัตนศิลป์ปิดวงแล้วระเบียบกับบมีสาวน้อยกับบมีใจเกินร้อยกับบมีเหลืออยู่2คณะพี่น้องมีงานตอนนี้ก็คือเสียงอีสานกับเพชรลำเพลิน บุญบั้งไฟบัดนี้พี่น้องรอบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟสิฮอดนี่เห็นคิวงานมาหลายคณะอยู่เป็น 10 20 คิวงานเลยหลายตะนอกกระเดือกกระดอกกระเดือกก็รอดูบุญบั้งไฟเนาะบุญบั้งไฟแถวโซนทั้งนี้ละหลายตะนายศรีสะเกษ ยโสนี่บุญบั้งไฟเนาะ แถวสารคามมีบอแล้วก็จังหวัดใดที่มีบุญบั้งไฟ หลายจังหวัดได้พี่น้องบุญบั้งไฟเนี่ยเทศกาลบุญงานบุญบั้งไฟก็รอเบิ่งรอติดตามประเพณีบุญบั้งไฟแล้วก็มีงานหลายยโสนี่มีหลายเด้เห็นแวบๆไม่มีปฐมยโสไม่มีปฐมแล้วก็อะไรอ่ะ อยู่แถวไซมูนนี่แหม สงสัยสิได้ไปเบิ่งปฐมนั่นล่ะอยู่แถวไซมูนเนาะ ศรีสะเกษมาล้ำหลายคักเด็กศรีสะเกษจ้าวาสนาเลิศค่ะวันนี้ยายหันไปทำการแสดงที่ไหนคะวันนี้ยายหันทำการแสดงในรถตัวเองค่ะเนาะ